ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ 49 เมื่อความแปรปรวนของมิติระเบิดออกมาตัวมู่เฉินเป็นคนแรกที่สามารถตอบสนองได้ทัน คือหลิงนั้นห่อหุ้มร่างของเขาปกป้องเขากับรั่วรี่เอาไว้แต่การโจมตีนี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงหลังจากผ่านไปสักครู่ความผันผวนลดน้อยลงตัวมู่เฉินก็กอดทางด้านรั่วรี่เอาไว้แล้วปรากฏตัวบนยอดเขานั้น รอบกายพวกเขาปกคลุมไปด้วยหมอกหลิงหนาทึบแต่กลับไม่มีความเคลื่อนไหว พอจะเห็นได้ว่าพวกเขาอยู่ในจุดลึกของมณฑลซีหว่างความผันผวนของมิตินั้นหมายถึงการแยกตัวของพวกเขาออกจากกัน ดูเหมือนเราจะถูกจับตามานานแล้วนะลั่วรีบพูด มู่เฉินเองก็พอจะเข้าใจ ขนาดดวงตานั้นเต็มไปด้วยความระแวงเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเนื่องจากศัตรูวางแผนมาก่อนล่วงหน้า ความผันผวนของมิติก่อนหน้าอ่อนแอเกินไป ทำได้เพียงแค่แยกเราออกจากกันให้ไกลแต่เพียงพอทำให้ศัตรูนั้นตามจัดการเราได้ทีละคน รีบไปรวมกลุ่มให้เร็วที่สุดจะดีกว่า ภารกิจครั้งนี้อันตรายอย่างยิ่งพวกเขาเป็นพวกที่อยู่ที่แจ้งส่วนศัตรูซ่อนตัวอยู่ในที่มืดมีหนำซ้ำยังถูกแยกออกจากกันสถานการณ์นี้นับว่าเสียเปรียบอย่างมาก ลัวรีเองก็เห็นด้วยโชคดีนะที่ตัวเขาตอบสนองได้ไวทำให้เขาทั้งคู่นั้นไม่ต้องแยกออกจากกัน ไม่อย่างนั้นนางคงกังวลจนตายแน่ขณะมู่เฉินก้าวไปข้างหน้าเปลวเพลิงสีดำก็ปรากฏออกมาจากร่างกาย ขณะเขาเดินไปข้างหน้าลัวลีเขากวาดมองหมอกที่หนาทึบนั้นทว่าขณะกำลังเนี่ยเริ่มก้าวเดินดวงตาเขาเริ่มเปลี่ยนไปเขารีบถอยหลังออกมาหลายก้าวคลื่นพลังบางอย่างแยกหมอกออกจากกันก่อนยิงไปยังตำแหน่งที่ยืนอยู่ด้วยความเร็ว พื้นดินบริเวณนั้นยุบตัวลง รอยร้าวก็แผ่กระจายออกมาเมื่อมู่เฉินมองเบื้องหน้านั้นเขาเห็นหอกดำเสียบทะลุลงไปที่พื้นดินครึ่งหนึ่งของความยาวนั้นพลังที่มาจากหอกเล่มนี้น่ากลัวมากเมื่อมู่เฉินหลบหลีกวิถีหอกสีดำที่มาจากที่ไหนไม่รู้หมอกหนาอีกหนึ่งก็กระจายตัวออกจากกันลำแสงสีแดงมืดฟ้ามัวดินนั้นยิงเข้าใส่ทันทีลัวรีก็ปาดเข้ามามือกำกระบี่ทันใดนั้นรัศมีกระบี่ก็ปรากฏ สกัดกับลำแสงสีแดงที่พุ่งมาทั้งหมด เสียงปรบมือดังมาจากหมอกนั้นสายตาเปลี่ยนเป็นเยือกเย็นตัวมู่เฉินก็มองไปยังตำแหน่งสีแดงเมื่อหอกนั้นแยกออกจากกัน ร่างคนสองคนก็เผยตัวเบื้องหน้าเขาเป็นหน้าผาสูงตั้งงานที่มีคนสองคนคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืนคนที่นั่งอยู่สวมชุดแดงรอยยิ้มชั่วร้ายมากมีดสั้น10 เล่มนั้นอยู่ในมือของเขากำลังบินเหมือนปลาแหวกว่ายคนที่ยืนนั้นเขาเป็นชายรูปร่างผอมแห้งทว่าถึงเขาจะมีรูปร่างเล็กแต่มีหอกสีดำขนาดใหญ่8 เล่มพาดอยู่ด้านหลังทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกตาอยู่บ้าง ตอนนี้ทั้งสองกำลังส่งยิ้มที่อัดแน่นด้วยความบันเทิงมองมู่เฉินกับรั่วรี ฮ่าฮ่าโชคดีจริงๆเราได้เจอคนงามขนาดนี้ด้วย ดวงตาชายชุดแดงนั้นมองมู่เฉินกับรั่วรี ก่อนจะหยุดบนร่างของรั่วรี พร้อมกับดวงตาเบิกกว้างหน้าตาของเจ้าสองคนนี้ดูเหมือนจะเป็นศิษย์ใหม่ฮ่าฮ่าดูเหมือนสำนักศึกษาเป่ยชางจะเข้าตาจนจริงๆถึงได้กล้าส่งหน่วยอ่อนแอแบบนี้ออกมา จริงพวกมันกล้าส่งกระทั่งศิษย์ขุมพลังหาวเทียนออกมาสำนักศึกษาเป่ยชางชักจะไร้ประโยชน์มากขึ้น ชายชุดแดงนั้นก็รู้สึกแปลกใจที่มู่เฉินที่มีขุมพลังหาวเทียนนั้นกลับมาร่วมภารกิจในการไล่ล่าพวกเขา ชายชุดแดงเองพลิกนิ้วทีหนึ่งทำให้แสงสีแดงทั้ง10นั้นหมุน แล้วมองมู่เฉินข้าจะให้โอกาสแกไอ้หนูหนีไปแล้วทิ้งแม่นางคนนี้เอาไว้ซะแกมีเวลาหนีน้อยนิดเท่านั้นมู่เฉินก็มองชายชุดแดงและบอกว่าแกคืออันดับ7กับอันดับ8บนกระดานค่าหัว ชื่ออยู่กับเหมาเจี้ยงสินะ ดูเหมือนแกจะรู้เกี่ยวกับพวกเราดีไม่น้อยนะ ชายชุดแดงที่ชื่อว่าชื่ออยู่นั้นตอบเขากางมือคว้ามีดสั้นนั้นพร้อมกันแลบลิ้นเอาละไอเด็กเหลือของหยุดพามไร้สาระแล้วไสหัวไป นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ข้าได้เห็นสาวงามขนาดนี้ เสียงใสกังวานนั้นเป็นทำนองของฝักกระบี่ที่ดังออกมาอย่างเกรี้ยวกราด ด้วยความเร็วเหนือบรรยายนั้นก็ผ่าพื้นดินก่อนจะเฉือนไปที่ใบหน้าของชื่ออยู่พอเห็นแบบนี้ก็ส่งหอกออกไปเพื่อปะทะกันหลังจากทั้งสองปะทะแล้วก็ยังสามารถทำให้หอกสีดำถูกซัดกระเด็นออกไปได้จากนั้นรัศมีกระบี่นับไม่ถ้วนก็เฉียดฉลับใบหน้าของชื่ออยู่จนเลือดไหล ใบหน้าชื่ออยู่เปลี่ยนไปทันทีสายตามืดมนจ้องมองหญิงสาวข้างกายมู่เฉินที่กำลังถือกระบี่ยาวเอาไว้น่าอร่อยจริงๆชื่ออยู่ในกาดฟันและเช็ดเลือดขณะไอมืดมนปรากฏ ข้าจัดการมันเองได้ไหม ลั่วรี่ถามขณะหันมามองมู่เฉินนางเกลียดคนที่มองนางด้วยสายตาเล้าลมนางอยากจะกระซวกกระบี่ใส่จริงๆตัดมือทั้งสองข้างของมันออกแล้วไว้ชีวิตมัน มู่เฉินพยักหน้า รั่วรี่สัมผัสได้ถึงจิตสังหารจากเขาเหมือนกัน รั่วรี่เองก็ยิ้มตกลงโจมตีฆ่ามันทั้งคู่ซะ ชื่ออยู่คำราม ทั้งสองคนนอกจากหญิงสาวชุดดำที่มีขุมพลังธงเทียนขั้นต้นยากจะต่อกรแล้วมู่เฉินก็เหมือนกับตัวถ่วงมีพลังแค่นี้ยังกล้าทำท่าทียโสต่อหน้าพวกเขาสองคน รอยยิ้มที่ชั่วร้ายปรากฏบนมุมปากของเหมาเจี้ยงขณะเอื้อมมือไปจับหอกสีดำเขาเพียงกระตุกมือเล็กน้อยทำให้หอกสีดำนั้นปะทุด้วยลำแสงสีดำกลายเป็นมังกรดำแล้วแหวกออกไปแม้กระทั่งพื้นดินยังแตกออกเป็นรอยขนาดยักษ์พุ่งเข้าหามู่เฉิน ตัวมู่เฉินก้าวไปข้างหน้าเขากำมือเล็กน้อยแสงสีดำห่อหุ้มทั่วร่างก่อนจะชกหมัดออกไป แสงสีดำพุ่งออกมาเมื่อหมัดมู่เฉินซัดอย่างจังใส่หอกนั้น ใส่หัวไปซะ ตัวมู่เฉินเยือกเย็นขณะสายฟ้าฟาดบ้าคลั่งทะลักออกมา ต่อมาหอกสีดำก็สลายไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่ใบหน้าชื่ออยู่กับเหมาเจี้ยงดูเหมือนจะเปลี่ยนไป แววตกตะลึงในเด่นชัด กระทั่งชื่ออยู่ที่มีขุมพลังธงเทียนขั้นต้นยังไม่กล้าใช้หมัดเปล่าๆปะทะกับหอกของเหมาเจี้ยงเลย แต่ไอ้หนุ่มที่มีขุมพลังห่าวเทียนขั้นปลายกลับทำได้ ขุมพลังธงเทียนขั้นต้น พวกแกดันไม่เจียมกะลาหัวเสนอหน้าเข้ามา ดูเหมือนพวกแกจะสะกดคำว่าตายไม่เป็น รังสีสังหารนั้นปรากฏบนใบหน้ามู่เฉิน เมื่อเห็นไอ้ขยะสองตัวนี้ เขาเองเนี่ยไม่คิดจะปล่อยพวกมันรอดไปแน่ หลังจากนั้นเงามังกรลุกโชติช่วงก็ปรากฏจากร่างของเขา จากนั้นร่างที่ราวกับสายฟ้าก็พุ่งหาเหมาเจี้ยง ไอ้ขี้โม้หน้าด้าน ความเยือกเย็นปรากฏในดวงตาเหมาเจี้ยน ขณะเขาทะยานออกไป เขากำหอกแน่นมาก คือหลิงระเบิดออกมาเช่นเดียวกัน จากนั้นร่างของเหมาเจี้ยนก็สั่นสะท้าน เงาหอกมืดฟ้ามัวดินปิดล้อมมู่เฉินเอาไว้ เมื่อเจอกับการโจมตีนั้น ตัวเขากลับไม่ได้แสดงท่าทีหลบเลี่ยง เขาเพียงปลดปล่อยสายฟ้าพริบตาเงาหอกเหล่านั้น ก็ซัดเข้าใส่ร่างเขา เสียงโลหะดังออกมามีสะเก็ดไฟมากมาย ทว่าเงาหอกมากมายกลับไม่สามารถทำอะไรมู่เฉินได้ หมัดซัดออกไปทะลุทะลวงผ่านเงาหอก เมื่อคลื่นหลิงพวยพุ่งกำปั้นก็พุ่งทะลุได้คลื่นหยวนที่ผันผวนจนน่ากลัวซัดใส่หน้าอกของเหมาเจียน ทางอีกฝั่งหนึ่งเองก็รู้สึกหวาดกลัวต่อการโจมตีที่ดุดันของอีกฝ่าย เขาดึงหอกทั้งสองเล่มกลับขึ้นมาป้องกันเอาไว้ กำปั้นมู่เฉินกระแทกอย่างรุนแรงใส่หอกนั้น ถึงแม้พวกมันจะสร้างจากแกนเหล็ก แต่สุดท้ายก็โค้งงอจนได้ ดูเหมือนจะติดอยู่กับหน้าอกของเหมาเจียน ความเยือกเย็นเริ่มปรากฏมากขึ้นในดวงตามู่เฉิน สายฟ้าก็ปะทุจากกำปั้นนั้นมากขึ้น จนทำให้หอกแก่นเหล็กทั้งสองหักลง กำปั้นมู่เฉินซัดกลางอกของเหมาเจี้ยนราวกับสายฟ้า เหมาเจี้ยนกากเลือดออกมา พร้อมร่างกระเด็นออกไป ก่อนจะทรงตัวขึ้นมาได้ ขณะทรงตัวดวงตาเหมาเจี้ยนนั้นเต็มไปด้วยความตกตะลึง และความหวาดกลัว เขาไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มที่มีขุมพลังห่าวเทียนขั้นปลายที่ดูเหมือนจะรับมือง่ายคนนี้กลับมีพลังแอบแฝงที่น่ากลัว เนื่องจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำให้แม้แต่ใบหน้าของชื่ออยู่ยังเปลี่ยนไป เขามองชายหนุ่มที่มีสายฟ้าปกคลุมร่างกาย ความอึดอัดเริ่มปรากฏ ขณะความเยือกเย็นปรากฏ ชื่ออยู่พลิกตัวทีหนึ่งอึดใจต่อมาลำแสงสีแดงจำนวนมาก พร้อมรังสีน่ากลัวนั้นพุ่งเข้าหาแผ่นหลังมู่เฉิน ทว่าขณะลำแสงนั้นพุ่งออกไปร่างรัวรีก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังมู่เฉิน ใช้พลังของกระบี่นั้นซัดแสงสีแดงออกไปรัวรียืนอยู่กลางอากาศชุดสีดำนั้นห่อคลุมเรือนร่างงดงามเอาไว้ ผมของนางผิวสวยทว่าในตอนนี้นางกลับกลายเป็นคนที่น่ากลัวซะแล้ว ตัดแขนของแกทิ้งไว้ซะไม่งั้นข้าอาจโดนบ่นได้ ลัวรีบพูดขึ้นมา ชื่ออยู่กับกัดฟันด้วยฝีมือเจ้าน่ะหรือ มือของรัวรีกำกระบี่นั่นวาดขึ้นกลางอากาศชี้ไปยังชื่ออยู่รัศมีกระบี่นั้นทะยานออกไปตอนนี้หมอกคลื่นหลิงภายในรัศมีพันจังหายไปจนหมดด้วยรัศมีกระบี่ด้วยฝีมือข้าเนี่ยแหละ รอยยิ้มไม่สนใจนั้นปรากฏภายในความงามนั้นยังมีไอสังหารปรากฏอยู่มากมาย รังสีกระบี่ไร้ขอบเขตก่อตัวกลายเป็นแม่น้ำ คลื่นพลังน่ากลัวกระจายออกมาทำให้ใบหน้าชื่ออยู่เปลี่ยนไป ไม่มีใครคิดเลยว่าคู่หนุ่มสาวที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเหมือนจะจัดการง่ายกับน่ากลัวอย่างมากครั้งนี้พวกเขาเตะเข้าใส่กระดานเหล็กเข้าให้แล้วหมอกขึ้นหลิงเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วท้องฟ้าทว่าบนยอดเขานั้นหมอกเริ่มจางหายไปในรัศมีรอยจังร่างคนทั้งสี่กำลังยืนประจันหน้ากันคลื่นหลิงไร้ขอบเขตกระจายออกมาทำให้หมอกที่ปกคลุมพื้นดินไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ใบหน้าของเหมาเจี้ยนกับซื่ออยู่นั้นเปลี่ยนไปตอนแรกพวกเขาคิดว่าคงได้เป้าหมายฝีมืออ่อนหัดแต่ทันทีที่ปะทะกันลูกแกะน้อยกลับกลายเป็นหมาป่าดุร้ายทำให้พวกเขาถูกไล่ต้อนถ้ากำลังเสียใจอยู่แล้วก็ข้าว่าสายเกินไปแล้วนะ มู่เฉินจ้องมองเหมาเจี้ยนด้วยสายตาเย็นชาพร้อมสายฟ้าสีดำภายใต้เสื้อผ้าลวดลายสายฟ้าเริ่มผุดขึ้น ขณะพลังงานแข็งแกร่งและผิดมนุษย์มนาราวกับมังกรคลั่งปรากฏออกมาสำนึกหรือไอ้หนูขุมพลังหาวเทียนขั้นปลายกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าข้าหรือ ตอนที่พวกข้าสร้างความปั่นป่วนทั่วทวีปไหวชางขนแกยังไม่งอกเลยด้วยซ้ำเหมาเจียงคำรามออกมางั้นหรือลองดูไหมล่ะมู่เฉินกับยิ้ม เมื่อสายฟ้าสีดำปรากฏในร่างกายเขาเคลื่อนไหวไปปรากฏเบื้องหน้าของเหมาเจียงราวภูตผีลมกำปั้นพวยพุ่งออกมาเต็มไปด้วยคลื่นหลิงที่มีเพลิงสีดำห่อคลุมสายฟ้าสีดำอยู่บางส่วนจากนั้นพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งเสียงดังกึกก้องออกมา สายตาเหมาเจี้ยนโหดเหี้ยมมากและมืดมนพร้อมกับคลื่นหลิง เปลี่ยนเป็นเงาหอกระเบิดออกไปเขาไม่เชื่อจริงๆว่าตัวเขาที่มีขุมพลังธงเทียนขั้นต้นจะไม่สามารถปราบไอ้ขุมพลังห่าวเทียนขั้นปลายได้ทั้งสองประจันหน้ากันคนละฝั่งของขอบฟ้าคือหลิงอารวาสอย่างบ้าคลั่งทำให้มิติรอบด้านเกิดความบิดเบี้ยวพายุรุนแรงกวาดออกไปเอาคลื่นหลิงแยกและสลายออกไปจนหมด ขณะมู่เฉินกับเหมาเจี้ยนนั้นเผชิญหน้ากันลัวรีก็วาดเพลงกระบี่ทันใดนั้นแม่น้ำจากรัศมีกระบี่ก็พวยพุ่งซึ่งมาพร้อมกับรังสีคมกริบเหนือคำบรรยายโอบล้อมชื่ออยู่ที่มีใบหน้ามืดดำ สายตาของชื่ออยู่มืดขรึมและเย็นชามากขึ้นขณะคลื่นหลิงสีแดงนั้นกวาดออกมาจากร่างฝ่ามือวาดตาประทับคลื่นหลิงสีแดงรวมตัวเข้าด้วยกันก่อร่างเป็นมีดสั้นสีแดงสดจำนวนนับไม่ถ้วน มีดสั้นเปล่งประกายด้วยความเยือกเย็นทำให้คนมองรู้สึกหัวใจสั่นสะท้าน ต่อมาเขายกมือขึ้นพวกมันเปลี่ยนเป็นลำแสงมากมายบดบังท้องฟ้ารับผืนดินราวกับแม่น้ำกระบี่พลังงานปะทะกับอากาศ ลำแสงสีแดงจำนวนมากสลายหายไปทันทีเมื่อเจอกับแม่น้ำความเร็วและความรุนแรงของแม่น้ำรัศมีกระบี่นั้นเหนือความคาดหมายของชื่ออยู่นักหลังจากสามารถทำลายหาลำแสงสีแดงได้แม่น้ำรัศมีกระบี่ก็กวาดไปทางชื่ออยู่ ชื่ออยู่ก็ถูกบีบให้ถอยไปเอวกับท้องก็ถูกรัศมีกระบี่นั้นฟาดฟันจนเกิดบาดแผลเวอะหวะเลือดสดหลั่งไหลนางสารเลวแกรนหาที่ตายความโกรธของชื่ออยู่นั้นมาถึงจุดสูงสุด ลำแสงสีแดง10สายพุ่งออกจากล่างก่อนเป็นมีดสั้น10เล่มที่เหมือนหลอมขึ้นจากลาวามีดสั้นทั้ง10เล่มนั้นไหลออกมาอย่างต่อเนื่องขณะคลื่นความร้อนแผดเผาดูน่าพิศวงอย่างยิ่ง เห็นชัดว่ามีดสั้นทั้ง10เล่มนี้เป็นอาวุธสรรสวรรค์ทั้งหมดนอกจากนี้ยังเป็นอาวุธครบชุดด้วยแม้ว่าจะอยู่เดียวๆก็นับว่าเป็นอาวุธสารสวรรค์ขั้นกลางแต่เมื่อมารวมตัวกันพลังเทียบเท่ากับอาวุธสรรสวรรค์ชั้นสูง มังกรแดงพิฆาตขณะชื่ออยู่พลิกนิ้วมีดสั้น10เล่มก็เปลี่ยนเป็นอสรพิษ พวกมันเคลื่อนตัวอย่างคล่องแคล่วพร้อมกับกัดไปที่รั่วรีเมื่อเจอกับแรงกดดันที่มาจากอสรพิษนั้นรั่วรียังคงนิ่ง รัศมีกระบี่เริ่มปรากฏก่อนจะก่อตัวเป็นปราการกระบี่รับแรงกระแทกบ้าคลั่งที่พุ่งเข้ามา สองสมรภูมิท้องฟ้าระเบิดเดือดพล่าน ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปชื่ออยู่กับเหมาเจียนก็มีแววตามืดมน ขณะรู้สึกถึงแรงกดดันคู่หนุ่มสาวที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขากำลังปลดปล่อยพลังที่ทำให้แม้แต่พวกเขายังรู้สึกหวั่นเกรงพวกเขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้น ถ้ายังเป็นเช่นนั้นพวกเขาอาจจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบ พวกเขาต้องกำจัดคนสองคนนี้ให้เร็วมากถ้ายังรากยาวต่อไป อาจจบลงไม่ดีแน่พริบตานั้นความชั่วร้ายปรากฏในดวงตาซื่ออยู่กับเหมาเจียน หอกยาวในมือของเหมาเจียนปะทะกับลมหมัดของมู่เฉิน ทำให้ลมนั้นสลายพอสบโอกาสเหมาเจียนก็ถอยจังหวะเดียวกันนั้นดวงตาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงคือหลิงผิดปกติปรากฏจากร่างเขาราวกับพายุแผ่กระจายออกไปขณะตาประทับในมือเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วคือหลิงเชี่ยวกาดควบแน่นกันดูเลือนลางราวกับหอกหินสีดำที่ถมช่องว่างระหว่างสวรรค์และโลก หอกหินดูเรียบง่ายไร้การประดับขณะลวดลายแปลกประหลาดนั้นราวกับเส้นเลือด ต่อมาคลื่นพลังเก่าแก่ไร้ขอบเขตก็ปรากฏทำให้การปรากฏขึ้นดูราวกับจะผ่าท้องฟ้าและผืนดินได้ เมื่อเห็นภาพนี้ดวงตามู่เฉินก็เปลี่ยนไปเหมาเจี้ยนกำลังแสดงคัมภีร์ระดับเส้นที่น่ากลัวออกมาตายไส้เวรเลือดสดคำหนึ่งพ่นออกมาจากปากเหมาเจี้ยนก่อนจะตกลงบนหอกหิน ทันใดนั้นสีของหอกหินก็เปลี่ยนไป ความชั่วร้ายก็เริ่มกระจายขึ้น หอกโลหิตศึกสวรรค์เสียงคำรามนั้นดังจากปากเหมาเจี้ยนขนาดหอกขนาดยักษ์ทะยานขึ้นเปลี่ยนเป็นลำแสงสีเลือดเชี่ยวกาดพื้นดินเบื้องล่างยุบตัวรอยแตกมากมายเกิดขึ้น มู่เฉินเงยหน้ามองหอกหินที่ลดระดับลงมาซึ่งบรรจุด้วยคลื่นพลัง หลังจากนั้นขยับมือวูบหนึ่งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวก็ก่อตัวขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามเก่าแก่เทพอสูรตัวมหึมาตาประทับเทพทั้งสามจากคัมภีร์สี่เทพอสูรได้ถูกมู่เฉินนำออกมา หลังจากพลังเขาเพิ่มขึ้นอำนาจของตาประทับทั้งสามก็เพิ่มตามมาเทพอสูรตัวมหึมาทั้งสามส่งเสียงคำรามทะยานข้ามท้องฟ้าจากนั้นเปลี่ยนเป็นลำแสงสามสีด้วยกันพวกมันไขว้สลับกันและพุ่งออกไปทันใดนั้นคือหลิงเชี่ยวกาดกระแทกลงบนหอกหินยักษ์ที่พุ่งลงมาเบื้องหน้าพายุคลื่นเหนือคำบรรยายอารวาสออกมา ทำให้ยอดเขาเบื้องล่างพังทลายและยุบตัวลงไป ขณะกวาดตัวเข้ามาเกิดรอยแยกขึ้นทุกทิศเหมาเจียงนั้นมองต้นกำเนิดของพายุพลังงานที่ผิดปกติหลังจากนั้นพายุก็สงบทว่าร่างมู่เฉินกลับหายไป มันระเบิดตัวเองตายไปแล้วหรือ เมื่อเหมาเจี้ยนกวาดมองความสุขก็ปรากฏการโจมตีกระบวนท่านี้เป็นไม้ตายเขาถ้ามู่เฉินกล้าปะทะตรงๆนับว่าประมาทอยู่บ้าง ยังไม่จบเลยแกมีความสุขอะไรนักหนาหรือแต่ในจังหวะที่ความสุขปรากฏเสียงเยาะเย้ยก็ดังขึ้นสีหน้าเหมาเจี้ยนเปลี่ยนไปกลายเป็นเลิกลัก ก็พบว่ามู่เฉินนั้นลอยอยู่บนท้องฟ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตอนนี้เจดีย์สีดำขนาดยักษ์ปรากฏเบื้องหลังมู่เฉินซึ่งมี9ชั้นพร้อมกับพลังงานไร้ขอบเขตมาดูกันว่าใครจะเป็นคนสยบใครกันแน่ ขณะที่เจดีย์9ชั้นระเบิดออกพื้นผิวของเจดีย์แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็เปล่งประกายเรืองรองลำแสงสว่างเจิดจ้าพุ่งผ่าน ลวดลายสีทองฉายบนตัวเจดีย์ก่อนมังกรทอง4ตัวนั้นจะคำรามขึ้นชวัดเฉวียนพันรอบเจดีย์ ในอดีตเมื่อมู่เฉินเปิดใช้งานเจดีย์9ชั้นเขาสามารถเปิดได้เพียง2ชั้นเท่านั้นแต่เมื่อพลังเพิ่มขึ้นเขาสามารถเปิดใช้งานได้ถึง4ชั้นสยบมันให้ข้าและเมื่อมู่เฉินตบมือลงไปมังกรทอง4ตัวนั้นพันรอบก็ส่งเสียงคำรามเจดีย์9ชั้นกดทับเงาร่างของเหมาเจี้ยงเอาไว้ คัมภีร์เทพหมื่นหอกเหมาเจี้ยนยังคงคำรามออกมาหอกสีดำเรืองรองนับหมื่นนั้นกระจายออกทว่าเจดีย์9ชั้นไม่ได้สนใจกับการโจมตีที่พุ่งเข้ามามันยังกดทับลงด้วยพลังที่เหนือชั้นกว่าขณะลำแสงหอกจำนวนมากนั้นต้านทานไม่อยู่ ภายในไม่กี่ชั่วอึดใจเจดีย์9ชั้นก็ทำลายหอกแสงทั้งหมดภายใต้สายตาตกตะลึงและหวาดผวาของเหมาเจี้ยน ก็ซัดลงปะทะกับปาการขึ้นหลิงไร้ขอบเขตรอบตัวเขา ใบหน้าของเหมาเจี้ยนซีดขาว เลือดสดนั้นพุ่งออกมาจากปาก ร่างดำดิ่งลงพระสุธากระแทกเข้ากับยอดเขามากมายจนเกิดการยุบตัวขึ้นจังหวะที่เหมาเจี้ยนกำลังจมอยู่ใต้กองหินมากมายเขาทะยานขึ้นมาได้สภาพทุลักทุเลตอนนี้ทั่วทั้งร่างชุ่มโชกไปด้วยเลือดใบหน้าขาวซีดราวกระสบขณะดวงตาอัดแน่นด้วยความตกใจ กระบวนท่านี้ของมู่เฉินทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนอกจากนี้ยังรู้สึกว่าเมื่อเจดีย์สีดำกดทับมาคือหลิงในร่างของเขาก็ติดขัดราวกับถูกผนึกไว้ ไอเวรนั่นพิลึกกึกกือมากในใจของเหมาเจี้ยนเริ่มสั่นสะท้านขณะพยายามหนีถ้าเขาอยู่ที่นี่ต่อไปเขาคงถูกมู่เฉินฆ่าตายแน่ ขณะความคิดเกิดขึ้นร่างเขาพุ่งออกไปด้วยความเร็วตราบใดที่เขาสามารถเข้าไปในพื้นที่หมอกหลิงได้ก็ง่ายต่อการหลบหนี มู่เฉินก็มองเหมาเจี้ยนที่หนีนั้นพร้อมแววตาเยาะเย้ยขนาดว่ากระบวนท่าตอนนี้เหมาเจี้ยนอยู่ห่างออกไปจากหมอกเพียงไม่กี่จังทว่าทันทีที่พุ่งเข้าไปหมอกตรงหน้าก็เริ่มรวมตัวกันเมื่อหมอกจางหายค่ายกลขนาดยักษ์สองค่ายกลปรากฏ ค่ายกลทั้งสองนั้นเริ่มหมุนคือหลิงก็ปรากฏโจมตีไปที่เหมาเจี้ยนร่างของเขาถลาลงอีกครั้งพร้อมอาการตกตะลึงและหวาดกลัวค่ายกลพวกนี้สร้างขึ้นภายในหมอกตั้งแต่เมื่อไหร่ ร่างเขาลอยกระแทกกับภูเขาขณะพลังอ่อนลงเขากากเลือดออกมาแผงอกนั้นยุบตัวลงไปขณะมองมู่เฉิน ที่ผิวตัวลงมาจากท้องฟ้าเมื่ออีกฝ่ายสะบัดมือค่ายกลที่อยู่ไกลออกไปก็เริ่มสลายตัวสายตาของมู่เฉินมองไปที่เหมาเจี้ยนที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส เขากำมือทีหนึ่งหอกสีดำก็ร่วงลงมาแตกออกเป็นสี่ส่วนเมื่อพลิกนิ้วลำแสงสี่สายนั้นก็พุ่งไปที่แขนขาของเหมาเจี้ยนตึงร่างเขาไว้กับขุบเขานั้นทำให้ไม่สามารถขยับได้ เสียงร้องโหยหวนดังจากปากของเหมาเจี้ยนด้วยความเจ็บปวด ขณะความขนพองสยองก้าวปรากฏชายตรงหน้าของพวกเขานั้นโหดเหี้ยมกว่าพวกเขาหลายเท่านัก หลังจากได้ยินเสียงโหยหวนนั้นแรงสั่นสะเทือนก็พุ่งเข้ามาในใจของชื่ออยู่ที่กำลังต่อสู้กับรั่วรีเขามองลงไปก็พบว่าเหมาเจี้ยนถูกมู่เฉินตึงร่างไว้ทันใดนั้นความสยองขวัญและความกลัวปรากฏไอเด็กนี่น่ากลัวถึงระดับนี้ได้อย่างไร รีบหนีไปเร็ว กำลังใจในการต่อสู้ของชื่ออยู่นั้นมอดดับลง เขารู้ว่าการไล่ล่าของพวกเขาล้มเหลวถ้าไม่รีบหนีตอนนี้คงจะมีจุดจบเนี่ยไม่ต่างจากเหมาเจี้ยนเมื่อตัดสินใจ เขาก็รีบถอยขณะเดียวกันมีดสั้นลาวาก็เปลี่ยนเป็นอสรพิษนั้นโจมตีใส่รั่วรี่ยับยั้งนางไว้แววสังหารปรากฏในดวงตาของรั่วรี่เมื่อมองชื่ออยู่มือนางกำกระบี่นิ้วของนางนั้นขยับทีหนึ่งทันใดนั้นฝ่ากระบี่สะบัดทำให้เกิดแสงเย็นและเยือกอุณหภูมิบริเวณนั้นลดควบนางถือกระบี่ยาวไว้ในมือและหลับตาลงขนาดวาดลงไป ทันทีที่คมกระบี่เฉือนลงมิติเบื้องหน้าก็ผ่าออกอสรพิษสีแดง10ตัวที่พุ่งเข้ามาก็หยุดลงเมื่อกระบี่แสงนั้นกวาดผ่านร่างพวกมัน พวกมันถูกฟันขาดเป็นสองท่อนมีสันลาวาทั้ง10ถูกฟันกระเด็นคือหลิงสลายไปอาวุธสันสวรรค์ขั้นสูงชุดนี้ถูกทำลายด้วยกระบี่เดียวจากรั่วรีเมื่ออาวุธสันสวรรค์ถูกทำลายชื่ออยู่ก็รับผลกระทบจากแรงโจมตีของรั่วรี่เหมือนกันเขากากเลือดออกมาความหวาดกลัวและความตกใจปรากฏขณะพยายามเพิ่มความเร็วในการหลบหนีมิติเบื้องหลังก็พังทลายลำแสงกระบี่สองสายพุ่งเข้ามา ตวัดไปที่หัวไหล่สองข้างเพียงเท่านั้นก็ทำให้ร่างของเขาหยุดชะงักรั่วรี่ยืนกลางอากาศแบมือออกฝักกระบี่นั้นลอยพุ่งกลับมา ก่อนที่กระบี่จะค่อยๆเสียบลงไปในฝัก กระบี่ยาวในกลับเข้าฝักชื่ออยู่กากเลือดออกมาคำใหญ่แขนทั้งสองข้างนั้นก็หลุดออกมาก่อนจะร่วงลงสู่พื้นโอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ